สวัสดีครับพ่อโส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามต่อล็อกพ่อโสนะครับ
เลขก็สิมีแต่เลขไอ้คำนวณเลขตารางซื่อๆเนาะ
ครับ
ครับ
เลขคำนวณก็มี
เลขล็อกของพ่อโสนี่ มีเลขวิ่งบ่ครับ
มีครับ
มีวิ่งด้วย
มีเลขวิ่งนำเด้อท่านผู้ชม เขาสูงวดบ่พ่อโสเลขล็อกเฮา
โอ้ครับ
เลขล็อกนี่บ่ใครหลุดเด้เนาะพ่อโสเนาะ
ครับ
เลขตาราง เลขตารางนี่มี8 6 1 7 2 4
มีตัวนี้
อันนี้เป็นเลขวันบ่พ่อโส
มันเป็นเลขวันครับเลขตารางเลขคำนวณออกมาซื่อ
โหคำนวณเป็นหลักของมันวันไปตัวนี้
แม่นครับ
จับคู่
พ่อโสจับคู่ให้เราเด้อพี่น้อง กำลังคำนวณเดี๋ยวเบิ่งก็ได้
นี่ เบิ่งก่อนจ้ะ
รถมีเลขมีสามแถว
ครับ
แล้วคนเนี้ย
สาม ศูนย์ สองตัวเลขพ่อโสก็มีสิมีอยู่ เอา
6 1
สี่
6 4
แล้วก็62นะครับแล้วก็ ผู้ใดมักเลขเบิ้ลก็คือตัวนี้
6 6 2เบิ้ล6 6มันบ่พ่อโส
งาน อันนี้พ่อโสจับจากนี่ออกมาแล้ว
คือดึงออกมาจากตารางแล้วมันบ่ครับ
แม นดึงออกมาจากตารางแล้วเลขตัวที่มันบ่ทันได้ออกคือตัวนี้แหละตัว
ตัวที่มันบ่ทันได้ออก
แม่นครับ 82เนี่ย
ผม
ที่เลขพ่อโสมักก็คือ
37
37
โสมัก
ครับ บ่อยากให้เล่นหลายก็คือจั่งตัวนี้ครับนี่แก
37
พ่อโสเขียนอันนี้ออกมาคือแต่ว่ามันก็หลายคือว่าล่ะ เนาะมันหลาย มันก็ออกจากตัวนี้แหละครับนี่ เลขคำนวณแค่นี้คันสิเล่นง่ายๆคือ861แล้วก็724 530นี่ครับ
ครับ
นี่ล่ะ บางเที่ยมันก็สิมีหาสองตัวบางเที่ยมันสิมามีหาตัวเดียว วันนี้พ่อโสให้ เลขนี่ งวดนี้ให้เลข ติดตัวนี้ได้นี่
ให้เลขติดห้าบ่ครับ
ติด5ติด6
ติดห้าติดหก
ติดห้าติดหก ติดแปด
ติด8เบิ่งภายในสามตัวนี้ คัน6มาก็สิเป็น6บน8มาก็สิเป็น8บน5มาก็สิเป็น5บน เลขกลางคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้มันสิออกวนอยู่ในนี่แหละติ
โอ้
ครับ
พ่อโส
ทั้งขวามือนี่เป็นเลขเป็นบนมันบ่พ่อโส
ครับอันนี้คือ
ชุดบน ส่วนมาก
บนส่วนมากที่เป็นบน
ถ้ามันเข่าคือเข่าบนมันบ่ครับ
แม่นมักเลข6ก็คือ มักเลข6กับหลัก6นี่ก็หลัก6นี่ก็61 64บ่ทันได้ออก62บ่ทันได้ออก66บ่ทันได้ออก28บ่ทันได้ออก ที่มันออกไว้มี58ออกแล้ว
ครับ
72ออกแล้ว
ครับ
63ออกแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ เหลือ41 40 30 50บ่ทันได้ออก
อืม
ครับ
70 80นี่เลขหลักติด0นี่บ่ทันได้ออกจักตัว
แต่ 85ก็ออกแล้ว
ออก ออกตัวเดียวคือ06ออกแค่นี้ ที่เลขอะไรมาในตารางนี่ออกครับทุกตัวเลย
06
วันหนึ่งออก06มันบ่
ครับ
06กับไอ้888มันบ่ออกกันนั่นมัน8มันเบิ้ล8มันบ่
ครับ
มันเบิ้ล8แต่ว่าแฮงมันมี388มันก็ยังมีมันยังมี8อยู่คือเก่า
คือเลขในตารางมันมาอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
บ่พอ
คือเลขอัน
ล็อกไว้ซะก่อน
เลข
มันเลขหลาย
นาเรียนคือ
มันบ่พอทุนพอเวลา
<coughs> มีแค่นี้มี
มันค่อยฟังเอาความเว้าแล้ว
73อันนี้คือเลขที่มัน
มันเลขหลาย
ตัวนี้ล็อกตัวนี้
ยังบ่ทันได้ออกครับเนี่ยตัวนี้
ครับ
เลขตัวนี้
ไม่ไปตัดออก
บางหันมันเบิ่นคูณบ่
จังมันสิได้เว้ากับเราอีกอยู่
มีหกตัวหนึ่งตัวโสมท่านเขียนให้เริ่ม ตัวโสมท่านได้730 70 30 75 35เท่านั้น
อืม
ตัวแรกของครับพ่อโส
เลขที่ว่าโสมากเนี่ยคือ35แล้วก็3 35 37แล้วก็3 0 0 3 03 30 70 07เท่านั้น
อืม
เลขที่มันออกมันเลขที่ยังบ่ทันได้ออกมีอยู่ซ้ำนี่ อันนี้พอโซใหญ่ออกนี่คือว่าเลขติด6อยู่ในตารางมันบ่ได้ออก
แต่ว่าในนี่มันสิมีตัวเน้นให้อยู่เนาะพ่อโสเนาะ
แม่น
พ่อโสเน้นตัวใดจ้า
เน้น37 73เนี่ย
3773
3773
นะล่างพร้อมกัน37 73
เน้นล่างเนาะครับ
ก็แม่นครับ ข้างบนนี่8กับ6กับ5
จ้า
8กับ6กับ5
งานในข้างบนพ่อโสเน้นให้ตัวไหนครับ
ตัวไหนครับ
บัง
บนครับ
ข้างบน พ่อโสเน้นให้730แล้วก็862บางหันมันออกข้างหน้าที่826ออกข้างหน้า
730 862 เขียนให้แน่พ่อโสเขียนลงให้นะครับ
แม่น
ตัวเน้นนะครับ
ตัวเน้นเลยครับเด้อตัวเน้นคือ730แล้วก็862นี่ละตัวเน้น
730 862
ครับ นี่ละเลขสามตัวที่จับออกจากตัวนี้แล้วครับเนี่ย
ครับ
เลขสามตัวที่จับออกตัวนี้แล้ว เบิ่งมันคือหลายที่ซื้อแล้วกันที่ซื้อตามก็ตัวเขียนนี่ มันหลาย
อืม
ก็เลยตัดให้
ครับ
เล่นคันเล่นภายในวงนี่ครับนี่ เห็นภายในวงนี่เด้อ
ครับ
ถ้าตัวนี้ขันมากตัวใดก็จับใส่เอาเพราะว่าพอโสตีออกมาตัวนี้ตัวที่มันสั้นได้ออก
จ้า
เดี๋ยวตัวมันสั้นได้ออก
เล่นภายในวงนี่เนาะครับเนาะ
แมน อาจจะเป็น
เอาออกนะ
61 64 62